Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a
สวัสดีค่ะนายวิพัฒน์วันนี้นายวันมารีวิวของนะฉันจะให้เพื่อนๆดูตานี่เลยว่าจะแตะให้เพื่อนๆดูนะนี่เลยเห็นเปล่า อ่ะแตะให้หน่อย
เดี๋ยวให้พี่วาแกะให้นะคะ แกะเลยค่ะ ได้แล้ว จะทำแล้วนะ โอเค เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะใส่กาวมุกที่ว่าถืออยู่นะคะ
แกะให้หน่อย
นี้เราทำเป็นสีชมพูค่ะโอ้ไม่ต้องเทเยอะนะคะ น้องวีว่าเทเลย
เอาช้อนออกก่อน
เอาช้อนออกก่อนค่ะเทไม่ต้องเทเยอะมากพอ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 โห
พอ ให้น้องปิด
คนสักนิดนึง โอ้ย ตอนนั้นน้องวีว่าใส่น้ำยาสไลม์ค่ะเดี๋ยวน้องพี่ว่าจะ
ให้น้องเปิดเอง
นี่นะคะ
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยพอพอ
ปิดฝา
คนก่อน
ตอนเช้าเพื่อน
อุ้ยเริ่มเป็นแล้ว โอ้เริ่มเป็นแล้วค่ะเพื่อนๆน้องวีว่าทำสีสวยมากสีชมพูสีสวยมากๆเลยค่ะทำสำเร็จแล้ว โอ้ ไอ้ว่าคน นะ ว่าเดี๋ยวหยิบมาได้เลย ไอ้ว่าหยิบออกมาเลยค่ะ ยัดโอ้ไก่อ่ะ จิ้มโอ้ยเจ๊ จิ้มฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้องวีว่าจิ้มไอ้ว่ายืดไหมไหนว่าลองยืดสิคะ ยืดเลย
แต่ว่าอีว่าจะทำชนะแจกแล้วล่ะ
ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูสิคะ
นี่เลยพ่อ
หอมไหมคะลูกหอมไหมสลามหอมไหมคะ
โอ้
หอมไหมคะ
หอมไม่หอมไม่หอม
เหรอไอ้จิ้มสิจิ้มจิ้มให้เพื่อนๆดูสิ
อ้าว ฟินไหมคะ
โอ้โหนุ่มมือไหม
ไม่นุ่ม
อ่ะ
อ้าว
ไหนแผ่ให้เพื่อนๆดูสิลูก
แผ่บางแค่ไหนไหนลองแผ่ให้ดูสิแผ่
ไหนลองยืด
Farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig,
เดี๋ยวน้องว่าจะลองจิ้มนะคะว่าจะเป็นไงนะ
With a
โอ้
here and a
ฟินมากอ่ะ
here, a there, a
เดี๋ยวน้องว่าจะไปปากให้ดูมากค่ะ
Old MacDonald had a farm,
หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆได้กลิ่นมาถึงนี่เลย
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
วันนี้ต้องได้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วมาเล่าเล่นต่อนะคะ
Had some ducks,
ใช้ยอแชร์ให้พี่วาด้วยค่ะจะดึงเธอไปให้พี่วาด้วยค่ะโอ้บ๊ายบาย
Farm,
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโปโหพัดตอนเถอะบ๊ายบาย
โอ้โห ใหญ่มากอ่ะเพื่อนๆ สโลว์ สโลว์สุดๆอ่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมเหมือน ขนมปัง